ก็ เมื่อรัฐบาลมีประกาศตามมติคณะรัฐมนตรีให้มีปรับค่าจ้าง ค่าแรงขั้นต่ำนะครับเราในฐานะผู้ประกอบการก็ ถือว่า ยินดีนะครับที่ รัฐบาลก็ฟังเสียงจากผู้ประกอบการโดยที่ไม่ปรับแบบกระโดดตามนโยบายของรัฐ สี่ร้อย บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราก็มีผลกระทบบ้างนะครับแต่ผมว่า ในส่วนตัวในในส่วนตัวในฐานะที่เรามีผู้ประกอบการและเป็นผู้ประกอบการแล้วก็มีลูกจ้าง หลายคน เราก็ถือว่าเป็นการยกระดับของ การจ้างงานจริงๆอยู่เราก็มีการยกระดับการจ้างงานทุกปีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น นโยบายของรัฐ ซึ่งมีการปรับค่าจ้างขึ้นมารอบรอบรอบนี้นะครับก็ถือว่า มีผลกระทบถือว่าไม่มากนะครับแล้วก็เราในฐานะผู้ประกอบการก็ยินดีแล้วก็จะปฏิบัติตามนโยบายของรัฐนะครับ
แล้วในส่วนของปรับปรับค่าแรงเนี่ยจะให้ต้นทุนต้นทุนการผลิตเพิ่มประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ ต้นทุนการผลิตนะครับก็ถือว่ามันมันมันเพิ่มมาเล็กน้อยเพราะนโยบายของบริษัทก็มีการปรับอัตราค่าจ้างประจำปีอยู่แล้วนะครับส่วนค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเราก็ไว้สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ นะครับเข้ามาสมัครงานใหม่รายใหม่แต่คนที่อยู่เก่าเนี่ยมันก็อัตราค่าจ้างมันก็เลย เลยมันเกินค่าจ้างขั้นต่ำที่มีอยู่ในปัจจุบัน นะครับ
ก็จะมีการปรับราคาสินค้าขึ้นไหมในเมื่อต้นทุนเพิ่มขึ้น
ผมว่าเราเราภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ของภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจนะครับเมื่อเรามีต้นทุนที่สูงขึ้นเราก็ต้องขยับราคาสินค้าสูงขึ้นมันเป็นปกติ แล้วก็เราก็จะ หาวิธีการลดต้นทุนนะครับ ที่ทำให้ต่ำลงนะครับเพื่อจะปรับให้ตามยุคตามสถานการณ์ในปัจจุบัน นะครับอย่างยกตัวอย่างผู้ประกอบการ ที่ทำอุตสาหกรรมไม้ยางพาราเนี่ยแทนที่จะขยับราคาให้กับชาวสวนเนี่ยก็ต้องโลลงมาหน่อยก็คือต้องลดลงมาหน่อยนะครับเพื่อให้อุตสาหกรรมอยู่ได้นะครับ
เรามองว่าเศรษฐกิจไม้ยางพาราเนี่ยธุรกิจไม้ยางพาราเนี่ยจะไปได้อีกไหม
ผมยังมองว่าอุตสาหกรรมไม้ยางพาราของประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ส่งออก ไม้ยางพารา ไปต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนเป็นหลักเพื่อไปทำตัว product ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์งานตกแต่งงาน built-in หรืออะไรที่ เกี่ยวกับไม้เนี่ยผมว่ายังอยู่ได้นะ ตราบใดที่คนยังนั่งคนยังนอนคนยังมีการแต่งงานคนยังมีครอบครัวยังมีการสร้างบ้านผมว่าไม้ยางพาราซึ่งเป็นไม้ พืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยก็ยังยังยังมีต่อยังมีความมั่นคงอยู่ นะครับ
ปีที่แล้ว ส่งออกเติบโตไหมครับ
ปีที่แล้วก็ถือว่าส่งออกค่อนข้างจะโอเคนะครับถือว่ามันดีกว่าปีที่ผ่านมาเพราะว่ามันมีการซื้อขายมันมีการดีลกันมีการ ค้าขายกันแบบแบบแบบมีมีมาตรฐานมากขึ้น แล้วทำให้เรานี่มีความมั่นใจว่าการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ย ทำให้เราสามารถนำเงินตราต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะดี นะครับก็ถือว่าเติบโตพอสมควร